อาจารย์ต้องรู้จักปลงและปล่อยวางบ้างไม่ปล่อยจ้า ไม่ปล่อย ความเลวความชั่วกูไม่เคยคิดจะปล่อย กูฟาดไม่เลี้ยงจะเก็บไว้จะพอกอะไรทำไมกูต้องปล่อย กิเลสตัณหากูจะปล่อยมาทำไมกูต้องฟาดมาให้ยับ กูต้องไม่ให้มันสามารถงอกเงยไพบูลย์ขึ้นมาได้กูจะตัดมันกูจะถอนรากถอนโคนมันกูจะมาเก็บไว้จะพอกอะไรความเลวความชั่วความเห็นผิด ปล่อยคือปล่อยความยึดมั่นถือมั่นแต่กูไม่ปล่อยต่อกิเลสตัณหานี้เพราะถ้ากิเลสตัณหามันขึ้นมากูจะต้องมีความยึดมั่นถือมั่นในกิเลสนั้นดังนั้นกูไม่ปล่อยให้มันโผล่หัวเผลอหน้าขึ้นมาได้ ไม่ปล่อยกูจะปล่อยมาทำไม
บาตรพระ แล้วเรานั่งรับพรจากพระจะอาบัติไหมครับ
เป็นเรื่องของพระไม่ใช่เรื่องของเรา มึงไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขาว่าเขาจะผิดหรือไม่ผิดหน้าที่มึงคือทำที่มึง ไม่ต้องมานั่งกังวลเยอะแยะว่าพระจะอาบัติไม่อาบัติอาบัติเป็นเรื่องของพระไม่ใช่เรื่องของมึง วุ่นวายไปหมด มึงไม่บาปพระจะบาปเรื่องของพระไม่เกี่ยวกับพระไม่เกี่ยวกับมึง มึงจะเอาเรื่องของพระมานั่งกังวลในชีวิตมึงทำไมถ้ามึงจะกังวลขนาดนั้นว่าพระจะอาบัติมึงก็ไปบวชเป็นพระเลยจบ หนูอยากเปลี่ยนมุมนอนค่ะแต่มันมีมุมเดียว คือมุมตรงกับประตู จะเป็นอะไรไหมคะแล้วมันจะเป็นอะไรล่ะมึงนอนหลับไหมล่ะถ้าหลับก็คือจบ บ้านแดงชาร์จแบตอยู่จ้า ดวงตกมีจริงไหมไม่จริงอะนะ เวลาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องตั้งใจ ตั้งจิตยังไงครับเพราะการขอต่างๆไม่มีจริงก็ไม่ต้องมึงไม่ต้องตั้งใจอะไรเลยการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีไม่ต้องไปไหว้ ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พอแล้วระลึกนึกถึงพระองค์ระลึกนึกถึงคุณงามความดี แค่นั้น อาจารย์เคยบอกว่าแห่ขันหมากไปสู่ขอเมียคนอื่นไม่ผิด แค่หน้าด้าน แล้วถ้าทำมันจะมีบาปติดตัวไหมครับ ก็แล้วเขามากับมึงไหมล่ะมึงจะแห่ไม่มีใครก็ว่ามึงหรอก มึงจะหน้าด้านแห่ไปขอเมียชาวบ้านเขาอ่ะ เขามาแต่งกับมึงไหมล่ะ คำถามถ้าเขามาแต่งกับมึงมึงก็แต่งกับเขาไปดิก็เท่ากับมึงก็แย่งเขาไงเขาประพฤติผิดในกามนะ เขาไม่มาแต่งกับมึงมึงจะไปขอเขาจะแห่ไปไงเขาไม่เอามึงอ่ะมึงก็เสียค่าแห่ฟรีไงแค่นั้นเอง มันจะผิดอะไรถ้าเขาไม่ไปกับมึงมึงแค่หน้าด้านไปมึงจะไปแย่งเขาถ้ามึงแย่งเขาเขาผิดในกามเขามาเอากับมึงมึงมาเอากับเขาไปแย่งเขามามันก็ต้องผิดอยู่แล้วแต่ที่คำถามมึงเขามากับมึงไหมล่ะ
อยากจะเอาให้ได้
เห็นผีมีบุญไหมครับเห็นผีคือมีตาแต่ไม่ใช่มีบุญ บวชครบ1 พรรษาแล้วจะสึกผิดอะไรไหมครับก็ไม่ได้ผิดอะไรอะนะ ไม่ได้ตั้งศาลพระภูมิที่บ้านเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรอะนะ เวลาไหว้ตั้งนะโมสามจบแล้วอรหังจบแล้วต้องพูดอะไรต่อหรือเปล่าคะก็ไม่ต้องอะนะ อีพวกที่ก๊อปวางก๊อปวางนี่นะเดี๋ยวกูจะม็อบมึงนะ แล้วบางทีพิมพ์อะไรมาก็ปัญญาอ่อนไร้สาระไม่ได้มีเหตุไม่มีผลอะไรเลย เดี๋ยวก่อนอีพวกก๊อปวางเดี๋ยวกูจะบล็อกเดี๋ยวก่อน วันนี้เดินทางไปราชมงคลจักรพงศ์ภูวนาถ บรรยายตอน 10 โมง แล้วก็อีกรอบหนึ่งจะเป็นราชมงคลพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เห็นทนายถามให้อาจารย์ชี้แจง เรื่องที่อาจารย์พูดในวันมาฆบูชาคืออะไรคะและอาจารย์ตอบเขายังไงคะจ้องจับผิดจังเลยค่ะ อ๋อเห็นแล้วเรื่องมาฆบูชา คือกูนะพูดไวไปหน่อยไม่ได้มีอะไรเลยกูไปพูดว่าต้นบัญญัติ พระภิกษุรูปหนึ่งไปบวชแล้วเสพเมถุนธรรมแล้วก็ไล่อาบัติผิดมาเรื่อยผิดมาเรื่อยกูจะพูดว่ากูจะยกตัวอย่างเรื่องปาราชิกสี่แต่กูไม่ได้เอ่ยเรื่องปาราชิกสี่กูไปพูดเลยว่าต้นบัญญัติ มันพูดรวบรัดเร็วไปหน่อย แต่เรื่องการเสพเมถุนธรรมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการบัญญัติปริโมกข์แต่กูกำลังลำดับให้ฟังว่ามันเป็นความผิดหนึ่งในความผิดของปริโมกข์ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความผิดก็บัญญัติมีความผิดก็บัญญัติบัญญัติไปเรื่อยจนเดินมาถึงวันโอวาทปริโมกข์คือรวบรวมคำที่พระองค์ทรงบัญญัติความผิดทั้งหมดแล้วเอามารวมกันในวันเดียวคือวันมาฆบูชา แต่กูพูดเร็วไงมันเลยรวบไปหมดเลยว่าต้นบัญญัติแต่ความเป็นจริงอะกูขาดไปว่าคำว่าปาราชิกสี่กูจะยกตัวอย่างตัวที่หนักที่สุดแค่นั้นเอง ไม่ใช่ต้นบัญญัติของมาฆบูชาแต่พอเวลาไปฟังคลิปมันดูเหมือนว่าต้นบัญญัติของการบัญญัติมาฆบูชามาจากปาราชิก มันไม่ใช่อย่างนั้น คนมันจับผิดมันไม่ได้ฟังหาฟังเหวอะไรไปพูดกับมั่วปั้วมั่วซั่วไปหมดมาถามกูก่อนว่ากูพูดครบถ้วนหรือเปล่า กูแค่พูดรวบเท่านั้นเองกูลืมพูดไปขาดคำว่าปาราชิกสี่ไปกูจะยกตัวอย่างหนึ่งในความผิดที่มึงรู้จักมากที่สุดก็แค่นั้นเอง กูกำลังจะพูดว่าต้นบัญญัติของปาราชิกสี่แต่กูขาดคำว่าปาราชิกสี่ไปแค่นั้นแหละสมองมันเร็วปากมันเร็วไง มันไม่ทันสมองอ่ะสมองมันคิดไปก่อนปากมันพูดแค่นั้นไง กูกำลังพูดภาพรวมว่าเจตจำนงจริงๆที่พระองค์ทรงบัญญัติปาริโมกข์ ที่พระองค์ทรงบัญญัติเนี่ยเพราะต้นบัญญัติมันเกิดจากความผิดของพระภิกษุสงฆ์แล้วไล่ บัญญัติว่าอันนี้อาบัติปาราชิกอันนี้ปาราจิตตีภิกษุห้ามทำนะอันนี้ภิกษุต้นบัญญัติเรื่องนี้เรื่องนี้กูกำลังจะพูดว่าต้นบัญญัติปาราชิก แต่กูตกคำว่าปาราชิกไปแค่นั้นเอง ไม่ได้มีหามีหอกอะไรเลย ก็กูบอกแล้วว่าให้ถามก่อน ว่ากูพูดครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่ามาถามหน่อยเอ้ยที่พูดอะ พูดขาดหรือเปล่าจะพูดหมายความว่าอะไรกูจะได้อธิบายได้ไงไม่ใช่ไปด่ากูเลย สันดาน ด่าจนเป็นชีวิตจิตใจไม่คิดจะถามเขาก่อนว่าเขาพูดถูกหรือพูดผิดหรือพูดอะไร ปากเก่งกันนะ จับผิดชาวบ้านนี่เก่งมึงไปนั่งจับคนที่ติดยาโน่นมึงไปนั่งจับคนที่ทำลายบ้านเมืองมึงไปนั่งจับผิดนักการเมืองบางกลุ่มบางคนที่ฉ้อโกงฉ้อฉลประเทศชาติบ้านเมืองมึงไปจับผิดคนที่ฉ้อโกงลักทรัพย์ประพฤติผิดกรรมผู้กดดุสลาชาวบ้านออกไป มานั่งจ้องจับแต่กูเนี่ยไม่คิดว่ามันไม่ทำหอกทำหาแล้วว่างกันแล้วเกิน ถ้าเวลาว่างมากนะมึงก็เอาพัดลมเป่าหำมึงจะได้เย็นๆลงหน่อย โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายอะไรกูถึงปานนั้น เอาพัดลมมานั่งเป่าหำเป่าหอยพวกมึงไปจะได้มีความสงบเย็นมันมากว่ามันร้อนเกินไปแล้วหอยกับหำมึงเนี่ยว่าไงไปตั้งทางขาเอาพัดลมเป่าดูไป เวลาเหลือเฟือเหลือเกิน เวลาเยอะเวลาว่างไม่คิดจะทำมาหาแดกอย่างอื่นก็หรอกทำมาหาแดกอยู่กับกูเนี่ยจ้องจับผิดกับกูเนี่ยหาแดกได้ กูพูดไม่รู้จะพูดยังไงเวลาอะไรให้มาถามกูก่อนกูพูดครบถ้วนสมบูรณ์อะไรไหมกูจะได้พูดถูก ไม่ใช่เอาไปนั่งค่อนแขวะอย่างนั้นค่อนแขวะอย่างนี้กระโถนตีปากก็ให้พวกปากดี ปากดีวันวันหนึ่งปากดีไปอย่างนั้นเองแต่ไม่เคยทำประโยชน์หอกหาอะไรได้ สันขวาน แล้วกูเห็นเริ่มมีประเด็นเรื่องทำแท้งมาแล้วนะ ช่วยเป็นดราม่าหน่อยกูจะได้ด่าได้ถนัดหน่อย ช่วยเป็นดราม่าเร็วๆนะกูรออยู่อีเรื่องทำแท้งเนี่ยนะ มาเร็วๆ เดี๋ยวกูรอให้มันเป็นกระแสสักนิดหนึ่งก่อน กูรอซิว่าควายที่ไหนจะมาพูดเรื่องนี้ ที่กูเคยพูดเอาไว้กูจะดู มึงกับกูใครจะเป็นหมามาดูกัน อีพวกที่ชอบพูดว่าอะไรนะ ทำแท้งอะไรอ่ะ ที่เอากูไปด่าเรื่องว่าอะไรนะเป็นวิบากกรรมของเด็กเอง เด็กยังไม่เกิดมาเลยจะมีกรรมได้ไงควายโง่แล้วจะมาให้กูด่าว่าควายเหรอเนี่ยกูถามจริง ไม่ได้มีความฉลาดเลยด้อมทุยบ้านกูฉลาดกว่ามึงด้วยซ้ำ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมการเกิดการแก่การเจ็บการตายจะเกิดขึ้นได้ต้องมีกรรมคือการกระทำเด็กที่อยู่ในท้องโดนทำแท้งเพราะเด็กทำกรรมมา ทำปาณาติบาตมาเยอะมีชีวิตอยู่ในครรภ์มารดาแต่ไม่สามารถลืมตาดูโลกได้เพราะวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการวิบากอย่างเบาของการปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์เป็นไปเพื่ออายุสั้น เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมมึงโง่จังเลยฮะแต่อย่างอื่นในฉลาดเฉลียวแล้วเกินพยายามจ้องจับผิดอย่างนั้นอย่างนี้ กูพูดอะไรเรื่องทำแท้งไม่ได้ผิดเลย แล้วหาว่ากูไปด้อยค่าเด็กในท้องอีกว่าไม่มีปัญญาที่จะเอาตัวเองรอดจากครรภ์มารดากูพูดในบริบทไหน กูพูดในบริบทที่อีกคนปัญญาอ่อนมันชอบไปยกตัวเอง หมอดูร่างทรงว่าวิญญาณเด็กตามหลอกตามหลอน วิญญาณเด็กเนี่ยมาตามจองล้างจองผลาญพ่อจองล้างจองผลาญแม่ก็กูบอกนี่ว่าถ้ามันเก่งมากนักทำไมมันเอาตัวรอดจากการที่มาโดนทำแท้งไม่ได้ล่ะ ตอนมีชีวิตอยู่ในท้องมึงไม่กระเลือกไม่กระเสือกกระสนล่ะในการที่จะเอาตัวเองหนีออกจากการทำแท้งทำไมเวลามึงตายหองตายหาไป มึงกลับเอามาตามจอล้างจอผาพ่อแม่มึงได้กับคนที่ทำแท้งกูงงมึงทำได้ยังไงมึงมาขี่คอเขาได้ยังไงมึงมาตามพ่อตามแม่มึงได้ยังไง กูพูดในบริบทนี้ก็ถ้ามึงเก่งจริงอะมึงก็เอาตัวเองรอดตั้งแต่ในครรภ์สิไม่ใช่มาเก่งตอนหลังออกจากครรภ์ แม่ มึงไม่ได้เข้าใจคำอธิบายกูเลย แต่เอาไปปัญญาออกมาเนอพบกันตัวเอง เรื่องง่ายๆแค่นี้มึงยังไม่เข้าใจ อาจารย์ต้องรู้จักปลงและปล่อยวางบ้างไม่ปล่อยจ้า ไม่ปล่อย ความเลวความชั่วกูไม่เคยคิดจะปล่อย กูฟาดไม่เลี้ยงจะเก็บไว้จะพอกอะไรทำไมกูต้องปล่อย กิเลสตัณหากูจะปล่อยมาทำไมกูต้องฟาดมาให้ยับ กูต้องไม่ให้มันสามารถงอกเงยไพบูลย์ขึ้นมาได้กูจะตัดมันกูจะถอนรากถอนโคนมันกูจะมาเก็บไว้จะพอกอะไรความเลวความชั่ว ความเห็นผิด ปล่อยคือปล่อยความยึดมั่นถือมั่นแต่กูไม่ปล่อยต่อกิเลสตัณหานี้เพราะถ้ากิเลสตัณหามันขึ้นมากูจะต้องมีความยึดมั่นถือมั่นในกิเลสนั้นดังนั้นกูไม่ปล่อยให้มันโผล่หัวเผลอหน้าขึ้นมาได้ ไม่ปล่อยกูจะปล่อยมาทำไม เครียดต้องทำยังไงครับเครียดแล้วก็แดกนะ แดกแล้วก็อ้วนอ้วนแล้วก็เครียด เครียดไว้ทำยังไงให้หายอ้วน แต่หมอดูทักว่ามีเด็กตามอยู่นะคะอาจารย์ก็มึงมันปัญญาอ่อนตามหมอดูไง มึงมันไม่ฉลาดไงเขาแนะนำอะไรเขาพูดอะไรมึงก็เชื่อหมดเลยเหรอไม่คิดจะตรวจสอบไปละเด็กที่ไหนจะมาตามมึงเด็กข้างบ้านมึงเหรอ เด็กที่ไหน คำถามคือเด็กอะไรมาเดินตามมึงเด็กที่ไหนจะมาเดินตามมึงได้มันไม่ทำงานทำการไม่ไปเรียนหนังสือหนังหาแล้วมาเดินตามมึงอยู่เหรอ โรงเรียนไม่มีเรียนเหรอมานี่มาบอกกูเดี๋ยวกูส่งเรียนหนังสือให้ กฎหมายบ้านเมืองรัฐบาลก็มีพ่อแม่ต้องส่งลูกเรียนจนถึงป .6 เป็นกฎหมายไม่ส่งมีความผิดอ่ะแล้วเด็กมันจะมาเดินตามมึงได้ยังไงไม่ไปคิดไปเรียนหนังสือหาหรือไง ปัญญาอ่อนเด็กตามใครก็จะมาตามเฝ้าแหนมึง เพ้อเจ้อ ใครนั่งอยู่ด้านหลังครับเด็กไงเด็กตามกูไงทำไมล่ะ มึงยังมีเด็กตามเลยกูจะมีเด็กตามไม่ได้หรือไง สารแหน่ กูตื่นเลยเนี่ย ตื่นกี่โมงครับอาจารย์นี่ไงกูตื่นแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยตื่นไหมล่ะตื่นตระหนกเลยกูจะบอกให้ ไปดูหมอดูมาบอกว่ามีเด็กขี่คออยู่ ทำให้ปวดหลังต้องแก้กรรมครับปัญญาอ่อนก็กูบอกแล้วไงวิธีการดูง่ายๆว่ามีเด็กขี่คอมึงจริงไหมมึงไปยืนขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนัก มึงไปชั่งน้ำหนักเลยวิธีการดูง่ายๆถ้าน้ำหนักมึงขึ้นมีอยู่2กรณีหนึ่งคือเด็กขี่คอมึงจริงๆสองคือมึงอ้วน วิธีการแก้กรรมที่ง่ายที่สุดคือหยุดแดก แค่นั้นเลย หวีหักสองซี่ใช้งานได้ไหมครับอาจารย์แล้วทำไมมันจะใช้ไม่ได้ล่ะ หวีมึงมีอยู่แค่สองซี่หรือไงถ้าหวีมึงมีอยู่สองซี่มันหักสองซี่แล้วมึงจะใช้งานยังไงล่ะ ใช่หรือเปล่า หวีมึงมีเป็นร้อยเป็นสิบเป็น40 50ซี่มันหักแค่สองซี่หวีไม่ได้เลยฟันมึงมีกี่ซี่หักสองซี่นี่คือเคี้ยวข้าวไม่ได้แล้วแดกข้าวไม่ได้แล้วว่าเถอะ หวีมึงหักจะเป็นอะไรหวีผมไม่ได้ฟันมึงหักมึงยังแดกข้าวได้เลยมันจะเป็นอะไรกับหนานักหนากับแค่หวีอันเดียว เนี่ยมึงเนี่ยมันอยู่กับความปัญญาอ่อนกันมาเยอะแยะมากมายอยู่กับความปัญญาอ่อนไร้สาระเพ้อเจ้อกับอีพวกประเพณีตามๆกันมาปัญญาอ่อนหวีหักห้ามหวีแต่เวลาฟันหักแดกข้าวได้ ตรรกะมึงมันป่วย ของชำรุดห้ามใช้ถ้วยจานแตกห้ามใช้จะไม่ดีจะไม่เป็นมงคล ฟันมึงหักกูยังเห็นแดกข้าวไม่หยุดปากอยู่เลยยังนั่งอ้วนอยู่เลย กระดูกกระเดี่ยวมึงหักกูก็ยังเห็นมึงเดินใช้ขาเดินใช้แขนเดินอยู่ได้เลยไม่เห็นเป็นหอกอะไร หนังสือมีลายเซ็นทุกเล่มไหม มีแบบที่เซ็นไว้แล้วแต่มันเป็นเซ็นแบบ artwork เปิดหนังสือหน้าแรกมาเจอเลย artwork นี่คือลายเซ็น แต่ไม่ได้เซ็นสดแค่นั้นเองมึงเอาแค่นี้พอแล้วไม่ต้องกูเซ็นสดถ้ากูเซ็นสดมือกูหงิกพอดี อุ้ย ใครจะซื้อซื้อเลยหนังสือ กดตะกร้าหน้าโปรไฟล์ หนังสือเนี่ย ช่วยกูอุดหนุนหน่อยเงินกองกลางนะมึงเนี่ย เขาบอกว่ามีหน้าต่างตรงเตาแก๊สไม่ดีจริงไหมคะ
โอ้ยมันไม่ดีแค่อย่างเดียวคือลมแรงมันพัดเตาแก๊สมึงดับ แค่นั้นแหละมึงก็ไปหาสังกะสีมานั่งกันมันจะเป็นหอกอะไรล่ะ ก็แค่เอาสังกะสีมากันลมเตาแก๊สมันติดหน้าต่างเวลาลมมันพัดมาไฟก็ดับแล้วมึงจะทำกับข้าวยังไงล่ะก็แค่นั้นมันไม่ใช่ว่าไม่ดี มันแค่จะไฟดับทำกับข้าวไม่สะดวก นวัตกรรมเยอะแยะมึงไม่คิดจะเอามาใช้บ้างหรือไงเครื่องกันลมของกันลมอุปกรณ์กันลมก็มีตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ปิดหน้าต่างสิ หน้าต่างบ้านมึงไม่มีประตูหน้าต่างหรือไง หน้าต่างไม่ได้เป็นช่องลมนี่หน้าต่างมันมีบานเนี่ยมึงก็พับบานประตูเข้ามาพับบานหน้าต่างเข้ามาก็แค่นั้นเองอะลมมันก็ไม่ตีเตาแก๊สมึงแล้วน่ะ มันไม่ดีอยู่อย่างเดียวคือมันไม่ดีตอนมึงทำกับข้าวแค่นั้นแหละลมมันจะตีไฟ มันจะดังฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับมันไฟมันดับ โอ้ย กูละเหนื่อยเหลือเกินกูว่าตอนเนี้ยเตาแก๊สติดหน้าต่างมึงไม่ดีไม่ใช่กูว่าตอนเนี้ยสมองมึงติดกับไฟมากกว่าตอนเนี้ยเผาไหม้หมดแล้วมาความฉลาดเนี่ย มึงอย่าเอาสมองไปใกล้เตาแก๊สมากสิกูว่าลมมันไม่ได้ดับไฟแล้วสมองมึงน่ะไปโดนยากเรียบร้อยแล้วมั้งกูว่า
แต่พ่อหนูไม่ให้ใช้เลยนะคะจานที่บิ่น แกด่าค่ะ
มึงก็เคลี้ยงทิ้งให้มันแตกไปให้พ่อมึงซื้อใหม่มาให้เขารวยไงจานบิ่นใช้แดกไม่ได้ ไปนู่น มึงลองถามพ่อดูซิว่าถ้ามีขวดเหล้าบิ่นน่ะเขากินได้ไหม กูแดกไม่ยั้งละมั้งหมดหลายขวดแล้วกูว่าแต่หลังถ้าพ่อสมมตินะถ้าพ่อมึงติดเหล้านะกูแนะนำนะมึงทำขวดไอ้เนี่ยขวดเหล้าพ่อมึงให้มันบิ่นซะ กูจะดูที่จะแดกไหมบอกให้เขาไปซื้อขวดใหม่เพราะไอ้ขวดเก่านี่ปากบิ่นเรียบร้อยแล้วอย่ากินนะ อย่ากินนะของชำรุดของบิ่นกินไม่ได้เนี่ยอย่าหานะ
พวกเขากำลังโจมตีอาจารย์ค่ะกลัวอาจารย์จะไม่ได้บวช
มันโจมตีกูแล้วจะทำให้กูไม่ได้บวชได้ยังไงถ้ากูยืนหยัดจะบวชใครจะมาห้ามกูได้ตอบกูหน่อยสิ แค่โจมตีจะทำให้กูไม่ได้บวชได้ยังไงยิ่งโจมตีกูยิ่งซักฟอกกูกูยิ่งขาวสะอาด กูไม่เห็นมีใครทำอะไรกูได้สักคน กูยืนหยัดอยู่ตามธรรมใครจะทำอะไรกูได้กูยืนหยัดอยู่บนหลักสัจจะความจริงใครจะทำอะไรกูได้ กูพูดผิดนะกูไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะกูพูดผิดกูก็แก้ไขใหม่ถูกต้องได้แต่อะไรที่กูไม่ผิดกูก็ยืนหยัดในความไม่ผิดนั้น อะไรที่กูพูดถูกแล้วกูจะยังยืนยันในสิ่งที่ถูกใครจะว่าผิดใครจะว่าผิดก็กูว่าถูกทำไมล่ะ
เก็บแรงเพราะมันยาเลยครับ
นี่แหละวิธีการทำแรงกูให้มีกำลังมีเรี่ยวแรงกูยิ่งด่าเนี่ยกูยิ่งมีแรง มึงรู้จักเปล่า ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะมึงเคยได้ยินไหม กูนี่ปากไม่แซ่บไม่มีแรงบรรยาย
อาจารย์สอนให้คนละกิเลสแต่ทำไมอาจารย์ยังห่วงฟันไม่สวยยังห่วงการจัดฟันอยู่เลยครับปฏิบัติขนาดนี้รู้คำสอนพระเจ้าขนาดนี้แต่ยังห่วงฟันไม่สวย ถ้าบอกว่าจับมานานจับมาก่อนหน้านี้แล้วหากว่าอาจารย์รู้ธรรมะขนาดนี้ยังคิดในความสวยงามก็วางไม่ทิ้งไม่ลง โอ้ยกูเหนื่อยกับมึงเหลือเกิน
ขี้เกียจอธิบายว่ะปัญญาอ่อนแบบนี้กูไม่รู้จะอธิบายอะไร ถ้ามึงคิดว่ากูจัดฟันสวยงามคิดใหม่นะ คิดใหม่คิดใหม่นิดนึง โอ้ย ถ้าแค่ฟันสวยมึงคิดเอานะ ทุกคนจินตนาการตามกูมันบอกว่าถ้ากูติดกับความสวยงามของฟัน มึงว่าฟันไม่สวยแต่มีผมหล่อๆมึงว่าฟันกับผมอะไรทำให้มึงหน้าตาดีมากกว่ากัน กูว่าเส้นผมนะ การบำรุงหน้าตาด้วยครีม มึงว่าครีมกับฟันทาหน้าหน้าขาวๆ ใสสะอาดเป็นยองใย กับฟันไม่สวยมึงว่าอะไร ทำให้หน้ามึงดีกว่ากัน ทำหน้าใช่ เกี่ยวอะไรกับฟันก่อน ฟันกูเนี่ยจัดเรียงตัวสวยงามอยู่แล้วกูจะถอดตอนนี้ก็ได้ แต่มันมีช่องโหว่ของฟันอยู่ มันจะเป็นเศษอาหารเข้าไปติดแล้วมันจะเกิดการผุ เมื่อมันผุกูก็ต้องขวนขวายในการไปทำฟันเสียเวลา จะมายึดติดอะไรกับความสวยงามกูจัดฟันน่ะเลิกสวยงามไปนานมากแล้วกูจัดฟันเพราะฟันกูมันยังไม่เข้าที่ แล้วเดี๋ยวกูจัดเสร็จกูก็ถอด แล้วกูก็จะถอดก่อนที่จะไปบวชก็แค่นั้นเอง
นอนขวางประตู บ้านสิ่งไม่ดีจะเข้าตัวจริงไหมคะอาจารย์ อะไรล่ะ งูไงจะเข้าตัวมึงนะไปนอนขวางหน้าประตูบ้าน หมาจะกัดหอยมึงหรือเปล่า ขวางทางเดินมันเข้าบ้านไม่ได้
ซื้อหนังสือกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์ บูชาพญานาคงมงายไหมครับมึงบูชาเพื่ออะไรล่ะถ้ามึงบูชาเพื่ออ้อนวอนขอร้องก็งมงายไง
กรรมทางพันธุกรรมมีจริงไหมครับแบบต้นกำเนิดตระกูลทำมาลูกหลานต้องมารับไม่มีจ้ามึงทำกรรมแบบเดียวกันจึงมารับผลจากการกระทำแบบเดียวกัน
ไม่มีมารับผลแทนใครมึงทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลจากการกระทำนั้นใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลจากการกระทำนั้น ไม่มีมารับผลทำกรรมแทนกันไม่มี
ปวดทำไมนี่ยังใช้ไม่หมดเลย กูใช้หนี้หมดแล้วจ้า
อัปเดตข้อมูลนิดนึงเนาะ อย่ามาโง่แล้วอวดฉลาดหน่อยเลย กูใช้หนี้หมดแล้วจ้า
เปลี่ยนเวอร์ชันบ้างครับ ใช้เวอร์ชันเก่าอยู่เลย
เออ
ไม่อัปเดต
ไม่ได้อัปเดตหาเหวอะไรเลยบ้านไม่มี Wi-Fi หรือไงมันไม่ได้อัปเดตข้อมูลไม่ได้อัปเดตแอปพลิเคชันมึงเลยเหรอเน็ตเข้าไม่ถึงบ้านมึงเหรอหรือยังไง ผมจะบวชพ่อแม่ผม ในวัด บางวัดมีใช่ชำระหนี้สงฆ์ด้วย งงเลยเป็นหนี้ตอนไหน หนูทำดีทุกคนเสียสละทุกอย่างแต่ไม่มีใครเห็นใจเลยทำไงดีครับ ทำใจจ้า มึงจะไปนั่งให้คนอื่นมานั่งเห็นใจทำไมอ่ะแสดงว่ามึงทำดีทุกวันนี้ต้องให้คนมานั่งเห็นใจมึงหรือไง แล้วทำไมมึงทำทุกคนต้องมานั่งเห็นใจมึงด้วยเพราะอะไรเพื่อ ทิ้งทะอยู่ปลายเตียงเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นอะไร
ถ้าฝั่งนั้นไม่ให้เสียเลยได้
อ๋อแล้วต้องกลับรถเหรอ
นี่อาจารย์ นี่คือสถานที่ว่า นี่อาจารย์ผม
ไม่ค่อยใส่บาตรบาปไหมไม่บาปอะนะ ไม่ทำบุญบ้างเป็นไรไหมไม่เป็นไร
จะให้คนลงเองนะ
ติดต่ออาจารย์บรรยายธรรมช่องทางไหน ID Line @ สาธุจ้า